เอก เอก อันมีเพลงเย็นมาขึ้นนี่
มีครับ คำวอนก่อนล่าครับผม
โอโอเค
ครับ
อันเตรียมกับอัน ประธานแล้ว
ครับผม
เราเราที่บอกเรื่องสันเรื่องเสือน่ะหลายแล้วเราไป
ครับผม
คิดถึง จริงแอบอิงนุนตักคน งาม คำรักรักพี่ ไม่มีเกินความจำฉะไหน เธอไม่จำลืมคำที่บอกรักกัน รักเอ่ยรักไกล จากไปไกลสุดสายตา มันทรมา ดวงใจจนเหลือ พัน อยู่ ไหน เธอ ลืมฉัน ลืมคืนที่เราพบกัน ลืมวันที่ฉัน สบใจ
โอ้ ได้จดหมายมาแล้วบัดนี้ สามจดหมายสามซองอะเด้เนี่ย โอ้นั่น ฤาษีแปลงสารตัวนี้ สงสัยอ่าน จดหมายนี่เป็น โลกหนีทกสคือจังได
เดือนดับ ลับลงฉันคงคอยเกอ คอยหา เพียงเธอ อยากเจอล้นเออดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแมนติดเด่นใคร ฉันรักรักเธอกว่าใคร
โอ้ยเนาะ คือเป็นจังซี่เนาะ
ต้องตา
สุดท้ายก็สิเรียบร้อยตัว
อ๋อเป็นยาชูกำลัง
โอ้ย อุ้ย คุณครูพล เออ แม่
ก็ ต่อไปนี้ผมจะเศร้ากินเอ็มร้อยห้าสิบ
แต่ว่าย่านหมู่หนาวเนี่ยเนาะเอาผ้ามาห่ม เอา นี่แหละผู้อยู่เบื้องหลังน่ะ คือมาสั่งแท้คุณ เอา เอาจังไดแท้นี่ สรุปว่าล่ะผู้แฟนเราไปใส่ผู้เข้าเจ้าฝากนั่นน่ะเราไปใส่ผู้ชายไอ้ผู้ชายเราไปงานใส่ โอ้อยู่กรุงเทพ มันนี่ก็ส่งจดหมายมาหาเจ้าเจ้ากับเปลี่ยนให้เขามันในจดหมายฉบับนั้นเขียนมาเนี่ยเราคือเสียใจเขาเนี่ย จดหมายอันที่เออเอออันเนี้ย แมนแมนแมนเมื่อวานสู่ผู้ฟังเนี่ย ผู้ก็รู้สึก สงสัยถนอว่าอ่านปั๊บเราก็เสียใจเขาแต่กันดอก
ว่าเงินที่ยืมว่า
เอาไม่เอาไม่ไปเล่า
ว่าเงินที่ยืมไปยังได้สิใส่คืนพะนะ
เอาไม่ไปเล่าอ่านมันกระคักมันกันนะเออเขาว่าท่านนอนมาหลับแทนละคู่ขึ้นเนี่ย คู่สินอนมาหลับอ่านในฟังเนี่ยเขาเขียนวางไหน
เอาแล้วนะคะทุกคน
อืม
ถึงเดือน
ถึงเดือน
เดิมบางสุพรรณบุรีนะคะ
เดือนเดิมบางสุพรรณบุรี
จากพระนคร
จากพระนคร
ถึงเดือน พี่ขอโทษนะเดือนที่พี่ทำตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้ไม่ได้
โอ้นั่น
ตอนนี้พี่มีแฟนใหม่แล้ว
ปัดโทษ
แล้วแฟนพี่กำลังตั้งท้องได้สามเดือนแล้ว
เออ นั่นน่ะ
เรากำลังจะแต่งงานกันจ้ะ
ปัดโทษ
พี่อยากให้เดือนตัดใจนะและเริ่มต้นชีวิตใหม่
เออ
พี่ก็ขอโทษมากๆนะ
ครับ
ถ้าเดือนไม่รังเกียจ พี่อยากให้เดือนมาร่วมงานแต่งพี่ ยังรักเดือนเหมือนเดิมนะ
โอ้
ในฐานะพี่ชายจากจันทร์ค่ะ
มันเกี่ยวกับมือมีกบ่
ว่าไปพูดอีก
โอ้ย บ่เกี่ยวเนาะ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
บาดโถ คือเป็นคนนิสัย